คุณคิดว่าความมั่งคั่งสามารถซื้อความสุขได้หรือไม่ แต่เรื่องราวนี้จะทำให้คุณช็อก มหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งที่สุดในเมืองกลับต้องทรุดลง เมื่อพบว่าภรรยาเก่าของเขาพิการและเลี้ยงลูกเพียงลำพัง ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ จะทำให้คุณโกรธจนพูดไม่ออก คุณอยากรู้หรือไม่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นจริง ๆ ดูจนจบคุณจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง มหาเศรษฐีทรุดตัวลงทันที เมื่อสายตาเขาเห็นภาพที่ไม่คิดว่าจะได้พบอีกครั้ง ภายในตรอกแคบที่ปกคลุมด้วยเงามืด มีเพียงแสงสลัวจากหลอดไฟที่กระพริบไม่หยุด อากาศชื้นอับ กลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นสนิมลอยอวน หญิงคนหนึ่งนั่งพิงกำแพงเก่า ร่างบอบบาง ขาเพียงข้างเดียว ไม้เท้าเก่าคร่ำคร่าอยู่ข้างตัว แขนอีกข้างอุ้มเด็กตัวเล็กที่นอนหลับสนิท เสียงหัวใจของเขาเต้นดังในอก ฝ่าเท้าชา ปลายนิ้วสั่น เหมือนโลกกำลังบีบเข้าหา เธอคือภรรยาเก่าของเขา ผู้หญิงที่เขาเคยทิ้งไว้ข้างหลัง พร้อมการตัดสินใจที่เขาคิดว่าไม่เคยผิด แต่ตอนนี้ ภาพตรงหน้ากลับตบหน้าเขาแรงกว่าคำด่าใด ใบหน้าของเธอซีดเซียว ดวงตาลึกโบ เสื้อผ้าเก่าจนสีแทบไม่เหลือ แต่รอยยิ้มที่เธอส่งให้ลูก กลับอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก เขาก้าวเข้าไปใกล้ ลมหายใจหายไปครึ่งหนึ่ง เสียงลมหวิวผ่านซอกตึกเหมือนกระซิบเตือน เธอเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเธอสั่นไหวเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะกำหมัดแน่น เหมือนพยายามประคองศักดิ์ศรีที่เหลืออยู่ เด็กในอ้อมแขนเธอขยับตัว เสื้อผ้าเด็กตัวเล็กขาดเป็นรู ผิวแก้มมีรอยแดง เหมือนถูกลมหนาวกัดอย่างหนัก มหาเศรษฐีรีบก้มลง ปลายนิ้วสัมผัสไหล่เด็ก เขารู้สึกถึงกระดูกที่นูนเด่น เหมือนร่างกายขาดสารอาหารมานาน ความเจ็บแล่นขึ้นมาถึงหัวใจ เหมือนมีมือมาบีบแน่นจนแทบหายใจไม่ออก เขาหันมองรอบตัว บ้านเช่าที่มีเพียงผนังปูนแตก หลังคาสังกะสีส่งเสียงดังในทุกลมพัด ไม่มีสิ่งใดที่เหมาะสำหรับเด็กเลย เขาตวาดถาม เสียงเต็มไปด้วยความสั่นคลอน แต่เธอกลับนิ่ง เหมือนคนที่ชินกับความโหดร้ายมานานเกินไป เธอบอกเพียงว่า ไม่มีใครช่วยเธอ ไม่มีเงิน ไม่มีงาน อุบัติเหตุทำให้เธอเดินไม่ได้เหมือนเดิม และตั้งแต่นั้น เธอต้องเลี้ยงลูกตามลำพัง คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนัก กระแทกลงบนหัวใจเขาอีกครั้ง ทันใดนั้น เสียงจากเพื่อนร่วมงานของเขาที่ตามมาด้วยดังขึ้น พูดประโยคหนึ่งที่ทำให้ทุกคนรอบข้างหน้าชา ประโยคนั้นพลิกความจริงทั้งหมด และทำให้ความเดือดดาลปะทุขึ้นอย่างรุนแรงในอากาศ เพื่อนร่วมงานมองหน้ามหาเศรษฐี ก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว เหมือนกลั้นความโกรธไว้ไม่อยู่ เขาบอกว่า อุบัติเหตุที่ทำให้เธอพิการ ไม่ใช่เหตุบังเอิญอย่างที่มหาเศรษฐีเคยเข้าใจ ความจริงคือ วันที่เธอประสบเหตุ เธอกำลังถูกกดดันให้ย้ายออกจากบ้าน พร้อมคำขู่ที่หนักหนากว่าเสียงฝนใด เป็นคำขู่จากบริษัทของเขาเอง บริษัทที่เขาบริหาร บริษัทที่เขาภูมิใจว่าใสสะอาด มหาเศรษฐีสะดุ้งเฮือก ขาอ่อน เหมือนเขากำลังยืนบนพื้นดินที่กำลังแยกออก เขาหันไปมองหญิงตรงหน้า ดวงตาเธอว่างเปล่า เหมือนคนที่เหนื่อยล้าจนไม่มีแรงจะเกลียดใครอีก เพื่อนร่วมงานพูดต่อ น้ำเสียงกดต่ำจนแทบเป็นเสียงคำราม บริษัทในเครือใช้วิธีรีดไถชาวบ้าน ยึดที่ดิน ไล่คนออก รวมทั้งเธอ หญิงที่เขาเคยรัก หญิงที่เขาเคยสัญญาว่าจะปกป้อง มหาเศรษฐีตัวสั่น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะความละอายแล่นขึ้นมารุนแรง ราวกับไฟลวก ภาพวันเก่าผุดขึ้นมา วันที่เขาเลือกเดินออก วันที่เขาเชื่อคำพูดของคนอื่น มากกว่าเสียงร้องจากหัวใจตัวเอง เขาก้าวเข้าไปใกล้เธออีกก้าว ปลายนิ้วแตะถึงมือเธอ มือที่หยาบกร้าน เต็มไปด้วยรอยแตก เหมือนผ่านคืนหนาวมานับไม่ถ้วน เธอชักมือกลับ สายตานิ่งเย็น ไม่ใช่เพราะเกลียด แต่เพราะใจมันเหนื่อยเกินจะหวังอะไรจากเขาอีก เขาอยากพูด แต่ลมหายใจกลับแข็งค้างในอก เหมือนคำทุกคำถูกล็อกไว้ เด็กในอ้อมแขนเธอตื่นขึ้น ดวงตาใสสั่นไหวด้วยความงงงัน เด็กน้อยมองเขา นิ่ง เหมือนไม่รู้จัก และไม่เคยได้ยินชื่อเขามาก่อนเลย นั่นคือมีดอีกเล่ม ที่กรีดลงกลางใจเขา เพื่อนร่วมงานหันไปมองสภาพรอบตัว บ้านเก่าที่แทบพัง ขยะกองอยู่หน้าประตู เสียงน้ำรั่วจากหลังคา ความหนาวที่กัดผิวจนชา ทุกคนในตรอกเริ่มซุบซิบ เสียงเต็มไปด้วยความเดือดดาล ไม่ใช่เพียงเพราะสภาพของเธอ แต่เพราะพวกเขาเอง ก็เคยถูกระบบเดียวกันนี้ทำร้าย มหาเศรษฐีกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ความจริงทั้งหมดพุ่งเข้าหาเขา แรง ฉัด และโหดร้าย เขาทรุดลงต่อหน้าเธอ เขากระแทกพื้นเสียงดัง ฝุ่นฟุ้งขึ้น เหมือนทั้งตรอกเงียบลงทันที เขาเอ่ยเสียงสั่น ถามเธอว่าเหตุใดไม่เคยติดต่อ เหตุใดไม่เคยร้องขอความช่วยเหลือ เหตุใดต้องทนอยู่ลำพังแบบนี้ เธอสบตาเขา ลึก นิ่ง ก่อนตอบเบาๆ เหมือนลมที่พัดผ่านซอกตึก เธอบอกว่า ทุกสิ่งที่เคยพยายามติดต่อ ทุกข้อความ ทุกจดหมาย ถูกคนของบริษัทเขาสกัดไว้ทั้งหมด เพราะพวกเขาต้องการให้เธอหายไปจากชีวิตเขา อย่างถาวร ใบหน้าของมหาเศรษฐีเปลี่ยนสี ความโกรธต่อความอยุติธรรม ผสมความเกลียดตัวเอง ประทุขึ้นจนร่างแทบสั่น ลมหายใจของเขากระทบอากาศเย็น กลายเป็นไอ เหมือนควันจากไฟที่กำลังลุกไหม้ภายใน เขาอยากลุกขึ้น อยากพาเธอและลูกออกจากที่นี่ แต่ร่างกายกลับหนักจนขยับไม่ได้ ความรู้สึกผิดกดเขาไว้ เหมือนมีหินก้อนมหึมากดทับบนหัวใจ และก่อนที่เขาจะพูดอะไรได้อีก เธอพูดประโยคหนึ่ง ประโยคที่ทำให้เขาแทบหยุดหายใจ และทำให้คนในตรอกทั้งหมดเงียบกริบ เธอเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เรียบ แต่ความเย็นในแววตานั้น เหมือนคมมีดที่กรีดลึกกว่าแผลใด เธอบอกว่า เธอไม่ต้องการให้เขารับผิดชอบ ไม่ต้องการเงิน ไม่ต้องการบ้านหลังใหญ่ ไม่ต้องการสถานะภรรยาของมหาเศรษฐีอีก สิ่งเดียวที่เธอต้องการ คือให้เขายอมรับความจริง ว่าเขาเอง คือส่วนหนึ่งที่ผลักเธอให้ตกลงไปในเหวนี้ ประโยคนี้ทำให้เขาหยุดหายใจไปชั่ววินาที เสียงรอบตัวดับวูบ เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นดังอยู่ในหู เขามองหน้าเธอ ลมหายใจออกช้า เหมือนกำลังเผชิญพายุที่พัดโหมเข้ามาอย่างไม่ปราณี เธอไม่ร้องไห้ ไม่สั่น ไม่อ้อนวอน แต่ความเจ็บที่สะสมอยู่ในคำพูดทำให้เขาเจ็บแทบยืนไม่ไหว สายลมพัดแรงขึ้น เศษกระดาษลอยไปตามทาง เสียงโลหะของหลังคาสังกะสีสั่นไหว เหมือนกำลังประกาศความจริงที่ถูกเก็บงำมานานเกินไป เพื่อนร่วมงานของเขาเผลอกำหมัดแน่น เหมือนโกรธแทนเธอ โกรธแทนคนในตรอก และโกรธระบบที่เขาเป็นคนสร้างขึ้นเอง มหาเศรษฐีสูดลมหายใจลึก แต่กลับรู้สึกแสบราวกับมีเศษแก้วบาดในอก เขาเอ่ยเสียงแผ่ว ขอให้เธอให้โอกาส ขอให้เขาแก้ไข ขอให้เขาได้ชดใช้ แต่เธอหันหน้าหนี สายตาจับจ้องไปที่ลูกน้อย เธอโยกเบาๆ เหมือนต้องการให้เด็กนอนหลับต่อ ทั้งที่ตอนนี้เสียงความจริงกำลังดังก้องไปทั่วตรอก เธอเอื้อมมือไปจับผมลูกเบาๆ น้ำเสียงนุ่มลงเล็กน้อย เต็มไปด้วยความรัก แต่ไร้ความหวัง เธอบอกว่า เธอไม่โกรธเขา เพราะชีวิตได้สอนเธอมานานแล้ว ว่าคนบางคน ไม่ใช่คนที่โชคชะตาส่งมาเพื่ออยู่เคียงข้าง คำพูดนั้นหนักพอจะบดหัวใจเขาให้แตกละเอียด เขารู้สึกเหมือนกำลังจมลงในหลุมลึก ที่ตัวเองเป็นคนขุด แต่ไม่มีแรงปีนกลับขึ้นมา เขายกมือขึ้น เหมือนอยากจะจับไหล่เธอ แต่เธอถอยหลังหนึ่งก้าว ก้าวเล็กๆ แต่แรงพอจะผลักเขาให้ทรุดลงอีกครั้ง เสียงคนในตรอกเริ่มดังขึ้น เดือดดาลปะปนการตำหนิ คำถามว่าทำไม ทำไมเขาปล่อยให้คนที่เคยเป็นครอบครัวของเขา ต้องตกอยู่ในสภาพนี้ เสียงเหล่านั้นกดหัวเขาให้ต่ำลงเรื่อยๆ เหมือนคลื่นถาโถมใส่ฝั่งที่กำลังพังทลาย เขาไม่ตอบ เพราะไม่มีคำใดเพียงพอ ไม่มีคำใดล้างความผิดที่สะสมมานาน เขาหลับตา สูดลมหายใจที่หนาวเย็น ก่อนลืมตาขึ้นอีกครั้ง ดวงตาแดงก่ำ ราวกับคนที่กำลังแตกสลาย เขาบอกเธอว่า เขาจะสืบทุกอย่าง จะลากตัวคนผิดออกมา ไม่ว่าจะเป็นใคร และไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร แต่เธอยังคงไม่มองหน้าเขา เพียงดึงลูกเข้ามาแนบอก เหมือนปกป้องจากสิ่งที่ทำร้ายเธอมานานเกินไป ก่อนเธอจะเปิดปากพูดอีกครั้ง ด้วยเสียงที่เบากว่าเดิม แต่เฉียบคมจนทำให้ทุกคนต้องหยุดหายใจ ประโยคที่กำลังจะหลุดจากปากเธอนั้น คือความจริงสุดท้าย ที่จะตัดเส้นที่ผูกเขาไว้กับอดีต อย่างไม่ปราณี เธอเงยหน้าขึ้น ดวงตาเธอวาววับ เต็มไปด้วยความเศร้า และความเด็ดเดี่ยวที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน เธอพูดเสียงเรียบ แต่ทุกคำเหมือนค้อนหนักทุบใจมหาเศรษฐี เธอบอกว่า ความจริงทั้งหมดไม่ได้มีเพียงแค่เขาเป็นผู้ทำร้ายเธอ แต่ยังมีอีกหลายคน คนใกล้ตัวเขา ที่หักหลัง และสมรู้ร่วมคิด เพื่อลากเธอออกจากชีวิตเขา และเพื่อช่วงชิงทุกอย่างที่เธอควรมี มหาเศรษฐีตัวสั่น ลมหายใจติดขัด สมองแทบว่างเปล่า เขารู้สึกเหมือนทั้งโลกกำลังพังทลายรอบตัว เธอเอ่ยต่อ ว่าเด็กคนนี้ไม่ได้เป็นเพียงลูกของเธอ แต่เป็นหลักฐาน เป็นสัญลักษณ์ของความอดทน และเป็นคำเตือนสำหรับทุกคนที่คิดว่าจะล่วงละเมิดชีวิตของเธอ เสียงฝนเริ่มโปรยปราย กระทบหลังคาเสียงดัง เหมือนธรรมชาติร่วมยืนยันความรุนแรงของความจริง มหาเศรษฐีลืมตา น้ำตาค่อยๆไหลลงแก้ม เหมือนพายุที่เก็บไว้ในใจหลายปีกำลังระเบิดออกมา เขาอยากก้มลงกอดเธอ อยากปกป้อง แต่ร่างกายกลับอ่อนแรงเกินกว่าจะก้าวไป เหมือนความผิดที่เขาสร้างขึ้น หนักเกินกว่าจะชดใช้ด้วยมือเปล่า เธอมองเขา สายตานิ่ง เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่ต้องพูดออกมา และคำตอบที่เขาต้องค้นหาเอง เด็กตัวเล็กขยับมือ จับนิ้วแม่อย่างมั่นคง ราวกับบอกเขาว่า สิ่งที่เกิดขึ้น ไม่สามารถลบความเข้มแข็งของพวกเขาได้ ฝนเริ่มซา แต่ความเงียบที่ตกค้าง หนักหน่วงจนเหมือนเวลาหยุดเดิน มหาเศรษฐีก้มหน้าลง ฝ่ามือแนบอก รู้สึกถึงการเต้นของหัวใจทั้งของตัวเอง และของเด็กน้อย เหมือนพลังบางอย่างกำลังเรียกร้องให้เขาเผชิญความจริงอย่างเต็มตัว เสียงคนในตรอกเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความหวัง ไม่ใช่แค่ความโกรธ พวกเขามองเขา รอให้เขาเลือกทาง รอให้เขาแสดงความรับผิดชอบ เธอเอ่ยเบา คำพูดสุดท้ายก่อนที่เธอจะหมุนตัวกลับ เหมือนทิ้งระเบิดความจริงไว้กลางใจเขา เธอบอกว่า เวลาที่จะเลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง มีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น มหาเศรษฐียืนอยู่ท่ามกลางฝนและฝุ่น หัวใจปวดร้าว แต่สายตากลับชัดเจนขึ้น เขารู้แล้วว่า ครั้งนี้ เขาจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเผชิญหน้า กับอดีต กับความจริง และกับสิ่งที่เขาเคยคิดว่าลบเลือนได้ สายตาของเขาจับจ้องไปยังหญิงและลูก รู้สึกถึงความแข็งแรง และความอดทน ที่ทำให้หัวใจเขาสั่นสะท้าน เหมือนโลกทั้งใบกำลังบีบให้เขาตัดสินใจ ในขณะที่ฝนค่อยๆหยุด และแสงแรกของรุ่งอรุณส่องผ่านซอกตึก เขาก้าวหนึ่ง แล้วอีกหนึ่ง แล้วอีกครั้ง ก้าวออกไป เพื่อชดใช้ เพื่อปกป้อง และเพื่อแก้ไขความผิดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา มหาเศรษฐีเดินผ่านตรอกแคบ ฝุ่นฟุ้งละอองเกาะตามปลายผมและเสื้อ แต่เขาไม่สน หัวใจเต้นแรง ความผิดและความเสียใจดังก้องอยู่ในอก หญิงพิการมองเขา สายตาเย็นเฉียบ แต่แฝงความระแวดระวัง ราวกับรู้ว่าเขากำลังเปลี่ยนใจจริงหรือไม่ เด็กน้อยในอ้อมแขนแม่ก้มหน้า จับนิ้วแม่แน่น ไม่เข้าใจเหตุการณ์รอบตัว แต่สัมผัสได้ถึงความตึงเครียด มหาเศรษฐีหยุดตรงหน้าเธอ ยกมือสั่นๆ แต่ไม่กล้าแตะตัวเธอ เพราะกลัวว่าแรงผิดที่สะสมมาหลายปี จะทำให้ทุกอย่างพังลงไปอีก เขาพูดช้า ทุกคำเต็มไปด้วยความสั่นสะเทือน ฉันผิดเองทุกอย่าง ฉันจะทำให้ทุกอย่างถูกต้อง หญิงมองเขานิ่ง ไม่พูด ไม่ขยับ เหมือนกำลังประเมินใจของเขา เธอรู้ว่าการแก้ไขความผิดที่ผ่านมา ไม่ใช่เรื่องง่าย และต้องใช้เวลา ฝนที่เพิ่งหยุดทำให้พื้นเปียก ลื่น แต่เขาไม่สน ก้าวเข้าไปใกล้เธอมากขึ้น ลมหายใจปะทะกัน เหมือนเวลาหยุดลง เขามองลูกของเธอ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าเด็ก ราวกับเด็กน้อยรับรู้ได้ว่า มีความหวังใหม่กำลังเข้ามา มหาเศรษฐีพูดต่อ น้ำเสียงหนักแน่น ไม่ว่าใครจะขวางทางฉัน ฉันจะจัดการให้เธอและลูกปลอดภัย ไม่มีใครทำร้ายพวกเธอได้อีก คำพูดนั้นเหมือนแรงสะกด ทำให้หญิงรู้สึกถึงความจริงใจ แต่ก็ยังไม่วางใจ เธอหันไปมองตรอกแคบ มองเพื่อนบ้าน มองซอกมุมที่เต็มไปด้วยความทุกข์ และถามตัวเองว่า จะเชื่อใจเขาได้จริงหรือไม่ มหาเศรษฐีเห็นรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าเธอ เห็นแขนที่บอบช้ำจากการใช้ชีวิตอย่างลำพัง และเห็นสายตาของลูกที่เต็มไปด้วยความไร้เดียงสา ทุกภาพเหมือนมีค้อนทุบลงกลางใจเขา เขาก้มลง จับมือเธอเบาๆ มือที่อย่าบกร้าน และแน่นจนเขารู้สึกถึงทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมา ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอเผชิญโลกนี้คนเดียวอีก หญิงสบตาเขาอีกครั้ง ลึก เย็น และเต็มไปด้วยคำถาม ก่อนจะพยักหน้าเพียงเล็กน้อย เหมือนยอมเปิดประตูให้เขาเข้ามาในชีวิต เสียงฝีเท้าเขาดังขึ้นในตรอก เสียงดังแต่มั่นคง เป็นสัญญาณว่า ครั้งนี้เขาจะไม่หนีไปไหน จะเผชิญหน้ากับอดีต และแก้ไขความผิดทั้งหมด เด็กน้อยยิ้มออกมา มือจิ้มลงบนมือเขา สัมผัสอุ่นๆ เหมือนบอกว่า การเริ่มต้นครั้งใหม่ยังไม่สายเกินไป มหาเศรษฐีถอนหายใจ น้ำตาไหลออกมา แต่ไม่ใช่เพราะความอ่อนแอ แต่เป็นความโล่งใจ ที่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ พร้อมความรับผิดชอบที่เขาไม่เคยรับมาก่อน เสียงคนในตรอกเริ่มดังขึ้น บ้างซุบซิบ บ้างหัวเราะเบาๆ เหมือนการยอมรับ และบางเสียงก็เต็มไปด้วยความหวัง ว่าเขาจะทำจริง มหาเศรษฐียกมือขึ้น เหมือนสัญญากับทุกชีวิตตรงหน้า ฉันจะทำให้ชีวิตของพวกเธอปลอดภัย และมีความสุข ไม่ว่าต้องใช้เวลาเท่าใด หญิงและเด็กน้อยมองเขา สายตาสื่อถึงความระแวดระวัง แต่ก็แฝงความหวัง เหมือนดวงตาที่ผ่านร้อนผ่านหนาว กำลังมองหาแสงสว่างครั้งใหม่ ฝนเริ่มหยดลงบนพื้นอีกครั้ง เสียงน้ำกระทบพื้นดังพรึบๆ เหมือนธรรมชาติรับรู้ถึงการเริ่มต้นใหม่ ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความสำนึกผิด แต่เป็นการแก้ไขที่เต็มใจ และเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น มหาเศรษฐีก้าวออกจากตรอก แต่ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเดินออก แต่เป็นการเดินเข้าสู่ชีวิต ที่เขาต้องรับผิดชอบ และการเผชิญหน้ากับความจริงอย่างเต็มตัว หญิงมองเขา เด็กน้อยจับมือแม่แน่น และทุกสายตาในตรอก จับจ้องไปที่เขา รอคอยการเปลี่ยนแปลง ที่จะทำให้ทุกอย่างกลับมา ไม่เหมือนเดิม แต่ดีกว่าในอดีตทุกครั้งที่เคยมี มหาเศรษฐีเดินนำทางหญิงและลูกออกจากตรอกแคบ ฝุ่นเกาะตามรองเท้า น้ำฝนซึมลงผมและเสื้อ แต่เขาไม่สน ความคิดเต็มไปด้วยแผนการแก้ไขทุกอย่าง เขามองบ้านเช่าที่หญิงเคยอยู่ ผนังปูนแตกร้าว หลังคาสังกะสีหลุดลุ่ย ขยะกองอยู่มุมหนึ่ง และน้ำขังเป็นแอ่งเล็กๆ ทุกสิ่งบอกเล่าเรื่องราวความลำบากของเธอ มหาเศรษฐียกมือขึ้นปัดฝุ่น แต่ไม่ใช่เพื่อความสะอาด แต่เป็นการปัดความผิดของอดีต ที่เขาไม่เคยรับผิดชอบ เด็กน้อยยืนข้างแม่ มองเขาด้วยสายตาใสบริสุทธิ์ ราวกับถามว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงมาช้าเกินไป เขาหันไปมองหญิง น้ำตาไหลลงแก้ม แต่เสียงเขายังหนักแน่น ฉันจะจัดการทุกอย่าง เริ่มจากพวกที่ทำร้ายเธอ และจะสร้างชีวิตที่ดีให้เธอและลูก หญิงนิ่ง แต่สายตาเริ่มอ่อนลง เหมือนยอมรับความจริง ว่าครั้งนี้เขาพร้อมจะรับผิดชอบจริงๆ เสียงฝีเท้าของมหาเศรษฐี ดังสะท้อนในตรอก เหมือนคำสัญญาที่หนักแน่น และไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิม เขาพาเธอและลูกเดินไปยังรถหรู แต่เขาไม่ได้ขึ้นไปทันที เขาหยุด หันไปมองตรอกอีกครั้ง ทุกซอกมุม ทุกความทุกข์ เหมือนกำลังเก็บภาพเหล่านั้นไว้ในใจ เขาพูดเบาๆกับตัวเอง นี่คือความจริง นี่คือสิ่งที่ฉันต้องแก้ไข เด็กน้อยยิ้มเล็กๆ มือเล็กๆแตะปลายนิ้วเขา สัมผัสนั้นอุ่น ราวกับให้กำลังใจ ให้ความหวัง และยืนยันว่าการเริ่มต้นใหม่ ยังไม่สายเกินไป มหาเศรษฐีพาเธอและลูกขึ้นรถ ประตูปิดลง เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้น แต่ความรู้สึกในใจเขาไม่เหมือนก่อน ไม่ใช่เพราะเงิน ไม่ใช่เพราะอำนาจ แต่เพราะความสำนึก และความมุ่งมั่นที่จะชดใช้ความผิด ระหว่างทาง เขามองเด็กน้อยนอนหลับ และหญิงนั่งข้างๆ ความเงียบที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ความตึงเครียด แต่เป็นความสงบ ความมั่นใจ และการเริ่มต้นใหม่ มหาเศรษฐีรู้ว่า เส้นทางข้างหน้ายังยาว เต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ครั้งนี้ เขาจะไม่ละทิ้ง จะไม่วิ่งหนี และจะไม่ปล่อยให้ความผิดซ้ำรอย เขาจับมือหญิงเบาๆ พูดเสียงต่ำ เราจะผ่านมันไปด้วยกัน ไม่ว่าจะต้องเจออะไร หญิงมองเขา รอยยิ้มบางๆปรากฏ ไม่ใช่รอยยิ้มของความสุขเต็มเปี่ยม แต่เป็นรอยยิ้มของความไว้วางใจครั้งแรก หลังจากหลายปีที่ถูกทำร้ายและทรยศ มหาเศรษฐีถอนหายใจ น้ำตายังคงไหล แต่เป็นน้ำตาของการเริ่มต้นใหม่ การชดใช้ และการเผชิญหน้ากับความจริงอย่างเต็มตัว นับจากวันนี้ ชีวิตของทุกคนในรถจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และตรอกเก่าที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความทุกข์จะกลายเป็นอดีตที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง เพื่อเริ่มต้นบทใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหวัง และความมุ่งมั่นที่จะไม่ให้ใครต้องเจ็บปวดเหมือนเดิมอีก มหาเศรษฐียิ้มบางๆ สายตาจับจ้องไปข้างหน้า แม้โลกภายนอกยังเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ครั้งนี้เขามีความมั่นใจว่าจะก้าวต่อไป ไม่หนี ไม่ล้ม และไม่เสียใจอีก มหาเศรษฐีขับรถผ่านถนนกว้าง ท้องฟ้าเริ่มสว่างด้วยแสงอาทิตย์แรกของวัน ฝนหยุดตกแล้ว แต่กลิ่นดินเปียกยังลิงเกอร์อยู่ในอากาศ เป็นกลิ่นของการเริ่มต้นใหม่ หญิงพิการนั่งข้างเขา ลูกน้อยหลับอยู่ในอ้อมแขน รอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏบนใบหน้าเธอ ไม่ใช่รอยยิ้มของความสมบูรณ์แบบ แต่เป็นรอยยิ้มของความไว้วางใจ และการยอมให้โอกาสตัวเอง มหาเศรษฐีมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเมืองที่เริ่มคึกคัก ผู้คนเดินตามทาง แสงแดดสาดผ่านตึกสูง ทุกสิ่งราวกับบอกเขาว่า ถึงเวลาต้องก้าวไปข้างหน้าแล้ว เขาเอื้อมมือไปจับมือเธอ แน่นขึ้นเล็กน้อย ไม่ใช่การครอบงำ แต่เป็นสัญญา ว่าเขาจะอยู่เคียงข้าง ไม่หนี และจะปกป้องทั้งเธอและลูกอย่างสุดกำลัง หญิงพยักหน้าเบาๆ น้ำตาเล็กๆไหล แต่ไม่ใช่ความเศร้า เป็นความโล่งใจ ที่ได้พบว่า ความผิดในอดีตสามารถแก้ไขได้ และชีวิตสามารถเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้ง เด็กน้อยในอ้อมแขนเธอยิ้มเล็กๆ มือเล็กๆจับนิ้วเขา เป็นสัญญาณแห่งความหวัง ที่ทำให้มหาเศรษฐีรู้สึกว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ใช่แค่ความผิดพลาด แต่เป็นบทเรียนชีวิต ที่สอนให้เขารู้จักคำว่ารับผิดชอบ และความรักแท้จริง รถเคลื่อนผ่านสะพาน ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีทองอ่อน เสียงนกร้องเบาๆ ลมพัดเย็นชื้น ทุกสิ่งรอบตัวราวกับยืนยันว่า แม้ชีวิตจะเจ็บปวด แม้ความจริงจะโหดร้าย แต่ความหวังและความตั้งใจจริง สามารถเยียวยาใจที่บาดเจ็บได้เสมอ มหาเศรษฐีถอนหายใจลึก แล้วก้มลงมองหญิงและลูก ครั้งแรกในรอบหลายปี หัวใจเขาเต็มไปด้วยความสงบ และความมั่นใจ ว่าต่อจากนี้ พวกเขาจะเดินไปด้วยกัน ด้วยความเข้มแข็ง ด้วยความรัก และด้วยความหวัง ที่ไม่เคยจางหาย แสงอาทิตย์สาดส่องบนใบหน้า ฝนเพิ่งหยุด ท้องฟ้าสดใส และชีวิตของพวกเขา เริ่มต้นบทใหม่อย่างสง่างาม พร้อมกับบทเรียนของอดีต ที่สอนให้รู้ว่า แม้เจ็บปวดเพียงใด ก็สามารถลุกขึ้น และเดินไปข้างหน้าอย่างภาคภูมิใจได้เสมอ